มาดิชีรอนวัดกันหน่อยไหมล่ะ <laughs> ชีรอนบอกมึงมาผิดคลาสหรือเปล่า <laughs> อย่าลืมเม้นบอกกันด้วยครับว่าคันที่ขับยากของแต่ละคนคือคันไหน นะครับสำหรับผมยกให้ 3 คันนี้เลยฮัลโหลโจโจนี่คือ Red Potion เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของยามาตั้มเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงตี 2 เติมเกม Racing Master ครั้งแรกผ่าน UID รับโปรโมชั่นพิเศษทันที เติมได้ทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกมฮิตอย่าง Genshin Free Fire PUBG ROV ก็เติมได้หมด และยังมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินอีกด้วย Red Potion ตอบเร็วเติมไว ไม่รอนานบริการประทับใจ โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกมแข่งรถบนมือถือที่ฮิตที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้นะครับนั่นก็คือเกม Racing Master นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดเกมเกมนี้นะครับผมมีลิงก์โหลดอยู่ข้างล่างนะครับผมไปโหลดได้เลยนะครับแต่คนอาจจะสงสัยนะครับว่าผมเล่นภาพสวยๆแบบนี้เนี่ยแล้วก็มี cursor เมาส์แบบนี้พี่อั๋นเล่นที่ไหน ผมเล่นบนคอมพิวเตอร์ครับผมเพราะว่าเกมนี้สามารถเล่นผ่าน emulator ได้ด้วยนะครับเฟี้ยวฟ้าสุดๆนะครับผมจอใหญ่ๆ ยักษ์ๆมันสะใจมากนะใครที่แบบไม่อยากเล่นในมือถือนะมาเล่นบนคอมพิวเตอร์ได้นะครับผ่าน emulator นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำคอนเทนต์หรือว่าทำเนื้อหาเกี่ยวกับรถที่ เรียกได้ว่า เข้าโค้งยากนะครับเข้าโค้งยาก จะใช้คำว่า ห่วยก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่อ่ะถ้าเป็นมือใหม่ถึงระดับกลางเนี่ยมันจะต้องไปหัดขับรถหลายคันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเล่นมาแล้วหลายๆคันหรือว่าเล่นตั้งแต่เซิร์ฟไต้หวันเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะคุมรถได้แทบจะทุกคันอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่สำหรับมือใหม่อย่างเรานี่แหละถ้าไปเจอรถ3คันนี้นะครับจะร้องแบบว่ารถบ้าอะไรวะเนี่ยอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งผมจะมาพูดถึงรถ3คันนะครับผมแล้วก็ผมขอย้อนพูดไปซีซั่น1ด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยมันซีซั่น2ไปแล้วนะครับเขาได้อัปเดต patch ใหม่มาแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอพูดถึงคันแรกก่อนละกันนะครับผมคันแรกที่พูดถึงเนี่ยเป็นรถ class extreme ครับผมเป็นรถที่คุมยากนะครับแต่ว่าแรงนะครับผมแรงดีนะครับแต่ว่าคุมค่อนข้างยากนะครับแต่ว่ามันคุมยากในซีซั่น1นะครับผมในซีซั่น2เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุมง่ายขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับผม เป็นคันไหนไปไม่ได้ครับนอกจากคันนี้เลยครับผมเนี่ยคันข้างหลังผมนี่แหละเนี่ยคันนี้เลยนะครับผมไอ้รถคันนี้แหละที่บอกว่ามันอยู่ class extreme เฮ้ยพี่อั๋น class extreme มันมีแต่รถซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์ไม่ใช่เหรอ นั่นแหละผมก็ยังงงว่ามันมาอยู่คลาสนี้ได้ยังไงนะครับผมแต่เมื่อผมได้ไปดูแรงม้ามันแล้วเนี่ยผมก็เลยหายข้อสงสัยนะครับดูสิ 1,500 แรงม้าคือแบบมันแรงมากนะครับผมแรงขนาดนี้ก็ให้มันอยู่ซุปเปอร์คาร์ได้เลยนะครับแต่ว่าแค่มันเลี้ยวไม่ได้เท่านั้นเอง <laughs> แต่ว่าพูดถึงในซีซั่น1นะซีซั่น1เนี่ยเราจะเล่น รถแค่ไม่กี่คันนะครับเพราะว่ามันเกมมันเพิ่งเปิดเนาะแล้วรถที่เราเล่นส่วนใหญ่จะเป็นรถทองทุกคน แล้วรถทองที่เราได้มาก็คือคันนี้แหละ Hellcat นี่แหละขับยากมากนะครับแทบจะไม่เอาโค้งเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เขาได้ปรับใหม่แล้วนะในซีซั่น2เดี๋ยวเราผมขอไปวิ่งให้ดูแล้วกันนะครับว่า มันวิ่งเป็นไงมันวิ่งดีขึ้นเยอะไหมนะครับสำหรับเจ้า Hellcat ขอไปขับให้ดูสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ รู้สึกว่า Hellcat เนี่ยเริ่มมีคนชอบค่อนข้างเยอะแล้วนะในกลุ่มนะครับต่างจากซีซั่นแรกในซีซั่นแรกเนี่ยมีแต่คนบ่นเลยว่าไอ้แมวนรกเนี่ยคือแมวนรกสมชื่อเลย <laughs> ขับยากมากแหกโค้งทุกโค้งอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งยามาตั้มก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือแบบคนเก่งๆเขาเริ่มมาขับคันนี้กันแล้วนะเพราะว่ามันเริ่มขับดีขึ้นค่อนข้างเยอะเลยแหละนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันขับดีขึ้นแบบยังไงนะครับผมจะบอกแล้วก่อนแล้วว่าไอ้พวกรถขับหลังในเกมนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเลี้ยวดีนะครับผมจะเลี้ยวดีประมาณว่าอารมณ์เหมือนเป็นรถดิฟอะมันค่อนข้างตูดปัดเยอะนะครับผม อันนี้คือแบบมือใหม่หัดเล่นนะทุกคนเดี๋ยวจะลองให้ดูนี่โอเค เป็นไง <laughs> นี่ผมไม่กล้าดิฟเยอะเลยนะเพราะว่ากลัวมันจะแหกโค้งนะครับแต่พูดถึงอ่ะอันนี้คุมง่าย
Stay focused. Use the handbrake as a reference point.
ขึ้นเยอะมากนะครับผม ซึ่งมันต่างจากซีซั่นแรกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่ายังยากสำหรับมือใหม่นะโดยเฉพาะมือใหม่ที่ปิดการช่วยเหลือพวก traction control อะไรแบบนี้นะครับ แบบชอบความดิบไงแต่แบบอยากได้ความมันๆอะไรแบบเนี้ยก็ลองได้นะลองปิดได้นะครับผมซึ่งผมปิดแล้วขับดีกว่านะครับ <laughs> ประมาณนี้รถใหม่เนี่ยมันแรงมากนะครับผม
Keep it up.
มันแรงมากแต่ว่า มันค่อนข้างที่จะตูดปัดแล้วก็สไลด์ออกค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้ามือใหม่เนี่ยจะคุมยากอยู่นะครับ ไปโอ้ <laughs> ทางตรงๆผมยังชนเลยเห็นไหม <laughs> ผมยังฝีมือยังมือใหม่อยู่นะครับต้องบอกงี้ก่อนว่ายังมือใหม่มากๆเลยนะครับผม
Just within our reach.
ตัวนี้ดิฟ คือมันต้องเผื่อหน่อยอ่ะถ้าดิฟแรงก็คือสไลด์แบบนี้แหละทุกคน อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันเมื่อกี้เลยนะครับ มันจะบอกว่าไงดีอะรถแต่ละเกมในคันนี้มันคุมไม่เหมือนกันนะครับผมบางคันก็คือไหลแบบนี้เลย บางคันก็คือเลี้ยวเกาะถนนดีสุดๆนะครับผมอารมณ์มันไม่เหมือนกันนะครับผม handling รถไม่เหมือนกันเลยนะครับ อย่างเงี้ยทางตรงก็พอได้อยู่นะครับผมโอ้แต่สู้ชีรอนไม่ได้ว่ะ ชีรอนแรงจัดนะครับผม โอเค ไป มาดิชีรอนวัดกันหน่อยไหมล่ะ <laughs> ชีรอนบอกมึงมาผิดคลาสหรือเปล่า โอเค โอเค ทางเลี้ยวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คุมยากด้วยนะครับ เอ้า ชีร่อนตามมาไม่ทันเฉย <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้ พูดถึงแล้วมันขับดีขึ้นเยอะนะครับผม แต่ก็ยังสไลด์เยอะเหมือนเดิมนะครับ โอเค คันแรกผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงซีซั่น2กันบ้างดีกว่า ซีซั่น2ที่ผมคิดว่ารถมันขับยากนะคลาสต่อไปทุกคน เมื่อกี้พูดถึงคลาส Extreme แล้วใช่ไหม คันต่อไปครับผม เป็นรถคลาสสมรรถนะนะครับผม เป็นคันไหนไม่ได้เลยครับ นอกจากคันนี้ครับผม Chevrolet Corvette C7 นะครับ ย้ำว่า C7 นะ ไม่ใช่ C8 นะ C8 เนี่ยขับดีอยู่นะครับ แต่ C7 เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เอาถนนเลย ทั้งๆที่มันเลี้ยวดีนะทุกคน เห็นสมรรถนะมันไหมคือแบบเลี้ยว 8.6 อ่ะ คือมันเลี้ยวดีมากนะครับผม แต่ว่าขับจริงอะตูดมันปัดค่อนข้างเยอะนะครับ พูดง่ายๆคือถ้ามือใหม่มาใช้คันนี้ก็ค่อนข้างปรับตัวยากหน่อยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปครถก่อนดีกว่าอ่ะสเปครถนะครับผมไม่มีอะไรมากครับ854แรงม้าครับผม อันนี้คือผมแต่งมาแล้วนะเกือบเต็มนะครับ มีเม็ด ECU อยู่เม็ดนึงนะครับผมวิ่งได้200อัตราเร่ง 4.4 นะครับผม อันนี้คือแต่งไม่ได้เต็มนะทุกคนเพราะว่าของแต่งบางอย่างผม มันหมดก่อนนะครับ ตอนนี้ได้แค่ 18/25 เอง นะครับ แต่งเต็มอาจจะขับดีกว่านี้ก็ได้นะ อาจจะขับดีกว่านี้ เดี๋ยวเราลองไปวิ่งดูนะครับ ลองไปวิ่งดูเจ้า C7 นะครับ หลายคนอาจจะงงว่าทำไมพี่อั๋นพูดแต่รถทองทำไมคันขาวมันขับดีกว่าเหรอ จริงๆคันขาวมันไม่ได้ขับดีกว่าหรอกทุกคน คันขาวอะสเปคมันเทียบรถทองไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าคันขาวอะรถสีขาวอะมันยังคุมง่ายกว่าทุกคน ทุกคนเข้าใจอารมณ์ไหมที่ผมบอกว่าไอ้รถคันนี้มันห่วยเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ มันเป็นรถที่ดีครับผม แต่มันคุมยากมากนะครับผม มันคุมยากมันก็เลย <laughs> มันก็เลยอยู่ในคอนเทนต์นี้ไปเลยนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ จะเรียกว่ารถห่วยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเรียกว่ารถคุมยากก็ได้ เอาเป็นว่าเรียกว่ารถคุมยากดีกว่า เดี๋ยวจะมา drift ให้ดูนะครับผม ว่ามือใหม่ต้องเจออะไรบ้างนะครับ โอเค คือเวลา drift คันนี้มันจะสไลด์แบบค่อนข้างเยอะนะครับผม ถ้าคนมือเป็นคนมือเก่าหรือว่าเล่นอยู่แล้วเนี่ยเขาจะมีมุมองศา drift อยู่นะครับคันนี้ว่ามันจะต้องประมาณไหนนะครับพูดง่ายๆคือมันต้องเลี้ยวเยอะกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับผม มันเพราะว่ามันตูดมันปัดค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยอาจจะต้องเผื่อ แล้วก็ตีมุมค่อนข้างเยอะหน่อย ไป โหใครตามมาวะเนี่ย SL63 โหมันแซงผมไปแล้ว โอเค โอเคเนี่ยมันตูดค่อนข้างปัดนะครับ คือพูดง่ายคือเลี้ยวดีเลยแหละนะครับผมเลี้ยวดี เอาไป drift อะมันจะเหมาะมากครับคันนี้ drift ดีมากนะครับ แต่ว่าคุมยากหน่อยนะครับผม มือใหม่อย่าร้องจากแน่นอน โอเค โอเคไป ไว้ <laughs> ยิ่งปิด traction control นี่คือแบบ
Use the slipstream to boost your speed.
นรกถามหาเลยนะ มือใหม่แนะนำว่า ให้เปิด traction control ไปก่อนนะครับ ถ้าเล่นแบบผมนี่รับรองว่า เดี๋ยวได้เจอนรกของแท้นะครับผม กำแพงทุกอันนี้เลยกำแพงทุกสนามเลยนะครับ โอเค เนี่ยตูดมันจะปัดเยอะมากนะครับ ไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อยโอ้โหยังไงครับแซงได้ไหมแซงได้ไหมเอ้าแซงได้เฉย <laughs> เบนซ์บอกมึงมาไง <laughs> แซงเบนซ์ได้เฉยเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ก็คือ C7 นะครับผม C7 รถที่คุมยากมากในคลาสสมรรถนะนะครับคือด่านเมื่อกี้ มันเลี้ยวไม่ค่อยเยอะว่ะทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพผมขอไปสร้างด่านเองได้ไหมไปเดี๋ยวลองไปวิ่งสนามที่แบบว่ามีโค้งเยอะๆดูบ้างนะครับจะได้เห็นภาพว่ามันค่อนข้างคุมยากนะครับผม อย่างผมพอคุมได้นะเพราะว่าผมเล่นมาสักพักนึงแล้วนะครับผมยังอยู่แบบระดับต้นถึงระดับกลางแล้วนะครับระดับเซียนนี่ไม่ต้องไปพูดถึงครับเขาคุมได้ทุกคันนะแต่ถ้ามือใหม่อ่ะมือใหม่อ่ะคันนี้บอกเลยคุมยากหน่อยนะครับเอาไป let's go โอเคโอ้โห มันทำไมแรงกันจังวะ ทางตรงครับทางตรงอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ โอเค เนี่ย drift ดี drift ดี ใช้ได้เลยแหละนะครับเอาไป drift อะผมว่าสนุกรถคันนี้ เพราะว่าตูดมันปัดดี จังเลย
Hold steady. We have a chance to fight for first place.
<laughs> โอเคตรงนี้ก็เบาหน่อยนะครับผม ถ้ามันคุมไม่อยู่มันก็คือแหกไปแล้ว มันเป็นความคิดเห็นทางส่วนตัวนะ เพราะว่ายังไงดีอะ จะบอกว่าไงดี <laughs> เพราะว่าผมก็เล่นมาหลายคันแล้วนะแต่แบบคันที่ยากสุดก็คือคันนี้แหละนะครับ
This pace will seal our win.
ผมว่ามา แชร์ความคิดเห็นกันดีกว่านะว่าทุกคนคิดว่าคันไหนมันขับยากมากนะครับ โอเค ไป มาแชร์กันหน่อยนะคนละ5-6คอมเมนต์ก็ได้ว่ารถคันไหนมันคุมยากสุดนะครับ ไป มันมีวิธีเลี้ยวอยู่นะเพราะว่าผมเห็นว่ามีคนสอนใน TikTok อยู่นะครับสำหรับรถที่มันเลี้ยวยากๆแบบเนี้ย
Pull the handbrake when you touch the reference point.
มันต้อง 45 องศาอะไรสักอย่างนึงครับผมก็ ดูแล้วผมก็ยังงงๆอยู่นะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม โอเคอ้าวโหเข้าในเกิน ไป ประมาณนี้ประมาณนี้ เห็นผมคุมง่ายๆอย่างนี้นี่คือเก่งมากเลยนะ <laughs> อย่างเก่งนะทุกคน
Let's go! Push through the speed limit!
คือแบบ ต้องสมาธิจริงๆอ่ะ แล้วก็ต้องคือแบบลายได้จริงๆนะ ไปทุกคน อย่างซิ่งครับผม อย่างซิ่ง500 เมตรสุดท้ายแล้ว มาแชร์กันหน่อยนะคนละสัก1คอมเมนต์2คอมเมนต์5 6คอมเมนต์เลยก็ได้นะครับอยากรู้ว่ารถที่ขับยากของแต่ละคนเนี่ยเป็นคันไหนกันบ้างนะครับ สำหรับคลาสสมรรถนะก็ยกให้คันนี้เลยครับ Corvette C7 ครับผม ต่อไปเป็นคลาสแบบว่า คลาสเริ่มต้นบ้างนะเป็นคลาส standard หรือว่าเขาเรียกว่า team sport นั่นแหละนะครับผม team sport เนี่ยต้องยกให้ คันนี้ครับผมนี่คันนี้เลยอ้าว ID นี้ไม่มี เดี๋ยวขอย้าย ID แป๊บนึงขออนุญาตย้าย ID มา ID ผมนะครับผมเป็น ID ที่มีรถนะ ID เมื่อกี้มันไม่มีนะครับผมนี่คันที่ผมจะพูดถึงคือคันนี้ในคลาส team sport นะครับผมก็จะเป็นคันไหนไม่ได้นะครับนอกจาก Corvette C3 ครับผมเป็นรถที่ไม่เอาโค้งเหมือนกันนะฮะ <laughs> คือ drift แล้วคือแบบตูดมันปัดแบบปัดมากๆเลยนะครับผมแล้วมันไม่ใช่รถธรรมดานะมันเป็นรถคลาสทองด้วยนะครับหลายคนอาจจะยกให้คันอื่นนะก็ลองมาเม้นบอกกันได้นะครับว่ายกให้คันไหนนะครับเดี๋ยวเราผมจะเอาคันนี้ไปขับดูนะครับผมมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะทุกคนต้องบอกไปก่อนเลยว่าส่วนตัวจริงๆนะครับเพราะว่าคันที่ขับยากของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนผมก็ได้นะครับผมอาจจะเป็น370ก็ได้นะครับอาจจะเป็นS15 ก็ได้หรืออาจจะเป็น BRZ ก็ได้อาจจะเป็น Honda Jazz ก็ได้ที่ขับยากอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ย C3 คือที่สุดเลย ขับยากมากนะครับ ไป แต่ก็มันก็มีวิธีคุมรถอยู่นะ ก็คือไอ้ดิฟ45องศาอะไรนั่นแหละซึ่งผมทำไม่เป็น <laughs> ลองดูแล้ว ลองดูแล้วก็ยังดิฟไม่เป็นนะครับผม นะใครที่แบบเก่งๆนะมาติวผมหน่อยละกันนะครับว่าไอ้ดิฟรถที่มันดิฟแบบเนี้ยยากๆเนี่ยมันดิฟยังไงนะครับเนี่ยมันต้อง45องศาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วก็คืนล้อมาให้ไวที่สุดนะครับผม
Your speed is impressive.
ก็คือดิฟจนมันแดงแล้วก็รีบคืนให้มันมาเขียวนะฮะ นี่คันนี้บอกเลย ไหลสุดๆนะครับ ยิ่งเป็นมือใหม่เล่นนะคือร้องจากเลยแหละ <laughs> เอ้ย
Stay focused.
กำแพงอีกแล้วอะไรแบบนั้นน่ะ
Use the handbrake at the reference point.
<laughs> เนี่ยโอ้โหเป็นไง นี่คือไหลสุดๆเลยนะ <laughs> นี่คือถ้าไม่เผื่อวงเลี้ยวดีๆนี่คือแบบ กำแพงเลยนะทุกคน โอเคตรงนี้ตัดเข้าในนิดนึง ไปโดด ถ้า เป็นของจริงก็
No rush.
โชกพังไปแล้ว <laughs> โอเค
You can delay the handbrake a bit.
โอ้ไหลจัดไหลจัด เห็นผมขับง่ายๆอย่างนี้คือแบบ ไม่ ก่อนจะมาถึงจุดเนี้ยผมผ่านนรกมาก่อนนะทุกคน ตรงนี้โอเคเนี่ยต้อง45องศาแล้วก็คืนล้อทุกคน
Hold your leading position.
<laughs> พยายามทำมันก็ยากอยู่นะ ยิ่งเป็นรถที่แบบแรงๆยิ่งทำยากเลยนะครับ แต่ผมว่าถ้าทำบ่อยๆก็น่าจะชินอยู่นะ สนามนี้ทางเลี้ยวมันไม่ค่อยเยอะมันมองไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะครับเนี่ยถ้าโค้งเนี่ยถ้าใครมาแบบเร็วๆนะคือแบบ องศาดิฟไม่ได้นะคือกำแพงแน่นอนนะผม ประมาณนี้นี่คือรถขับยากครับในคลาสของ เขาเรียกอะไรทีมสปอร์ตนะครับ เป็นคันนี้เลยนะครับผม นะก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ดูกันนะครับว่า มันขับยากเนาะ อย่างที่บอกแหละอย่าลืมเม้นบอกกันด้วยครับว่าคันที่ขับยากของแต่ละคนคือคันไหน นะครับสำหรับผมยกให้3คันนี้เลย Hellcat นะครับผมแล้วก็ C7 แล้วก็ C3 นะฮะ อาจจะมองไม่เห็นภาพนะผมขอไป map ที่แบบ <laughs> โค้งเยอะๆหน่อยละกันนะครับอย่างไปดำแฮกุลนี่แหละน่าจะเห็นภาพสุดละนะครับ ไปเข้าโค้งให้ทุกคนดูกันหน่อยดีกว่านะครับผม ว่ามันต้องเผื่อวงเลี้ยวดีๆคือถ้าเป็นโค้งที่แบบโค้งเยอะๆเลยหรือว่าโค้งไม่เยอะผมว่า ทุกคนน่าจะพอเลี้ยวได้อยู่แต่ถ้าเป็นโค้งที่แบบมาเร็วๆแล้วหักเลยอย่างพวกโค้งตัว L อ่ะ คือแบบบอกเลยว่านรกนะครับโดยเฉพาะมือใหม่เนี่ย นรกถามหาแน่นอนนะฮะ ไปเหยียบมิดเหยียบมิดจังหวะนี้เหยียบมิด โอเคตรงนี้เผื่อหน่อยนะ เผื่อหน่อยแล้วก็ไปฮะ พยายาม drift ให้มันเขียวๆวะทุกคนแล้วมันจะ drift เร็วมากนะครับ นี่ไป อย่างซิ่งอย่างซิ่ง
This pace will lead us to victory.
โอเคครับโค้งหน้า ก็ดึงเบรกมือครับแล้วก็ค่อยๆเลี้ยง <laughs> เนี่ยไหมมันไหล ค่อนข้างเยอะถ้าไม่ drift 45 องศาอะไรนั่นก็คือแหกแน่นอนนะครับ แต่มันมีวิธีแก้อยู่นะ วิธีแก้ถ้าไม่ drift 45 องศาคือ เข้าโค้งเบาๆนะครับย้ำเบรกมือหน่อย อย่างเงี้ยอย่างที่ผมทำเนี่ย ย้ำเบรกมือหน่อยแบบเข้าโค้งช้าๆ แล้วมันจะ
Watch where the reference point is and engage the handbrake in time.
ไม่แหก ถ้า drift 45 องศาเลย ก็คือ อย่างเงี้ยแล้วก็คืนล้อแต่ว่าเนี่ยมันจะไม่ทันแล้ว <laughs> มันจะไม่ทันแล้วทุกคน ประมาณนั้นลองนี้อ่ะ45 องศา 45 องศาแล้วก็คืนล้อพอได้อยู่พอได้อยู่ แต่แบบ ไม่ ก็ยังไม่ชินอยู่ดีอะนะครับต้องฝึกกันบ่อยๆ ไปฮะไปฮะ เดี๋ยวลองดูนะ45 องศาแล้วก็คืนล้อโอ้โห ไม่ทันนะ ไม่ทันนะสมองสั่งช้ามาก <laughs> มือไปแต่สมองไม่ไปสมองสั่งแต่มือไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยผมว่าสไตล์ drift แบบผมดีกว่าว่ะย้ำเบรกมือน่าจะปลอดภัย สุดชัวร์สุดเลยครับผม
Stay focused. Let's do this.
อันนั้นมันค่อนข้าง advance ไปว่ะ แต่ก็ต้องฝึกอะนะเพราะว่า ถ้าไม่ฝึกก็ไม่เก่งนะครับพอไม่เก่งก็จะไปสู้ระดับเซียนๆเขาไม่ไหวนะครับผม โอ้โหนี่เห็นไหมไหล <laughs> ไหลสุดๆไป อุ้ย เฉียวได้ไงเนี่ย ทางอย่างโล่งยังไปเฉียวได้อีก โอ้โห กะดีเลยนะเมื่อกี้ชนเฉยเลย ผมขอเข้าเส้นชัยแบบเท่ๆหน่อย นี่ <laughs> เอาตูดเข้านี่แหละเท่สุดแล้วนะครับผม และนี่ก็คือรถ3คันนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงว่ามันคุมยากที่สุดในเกมนี้นะครับผมใช้คำว่าห่วยสุดก็ได้นะ แล้วแต่ว่าใครจะใช้คำไหนนะครับก็ลองมาเขาเรียกว่าไงแชร์ประสบการณ์กันหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่คิดว่ารถคันไหนมันขับยากสุดนะครับในซีซั่นนี้นะก็ลองมาเม้นบอกกันได้นะครับผมมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับเราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับผมอ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย